สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC อันนี้เราก็จะมาถึงแล้วนะคะ มาฉีดยาพี่น้องหอดแล้ว สาวหล่า น้ำบ่อาบ มาอาบน้ำบ้านเพิ่น ประหยัดน้ำอยู่เฮียนเนาะ น้ำอยู่เฮียน อย่าได้เสียค่าน้ำแพงบ่พ่อใหญ่อุดเนี่ย มามามา รอคิวรอคิว ใช่มิ่งเขามาหอดแล้ว เขาได้ขีดแล้ว อุ้มก็จะเป็นคิวสุดท้ายละ ไปจะไหนพี่บุญชู <laughs> ไปแล้วผู้เบามิ่ง ไปแล้วไปแล้ว พี่บุญชูนะคะ กับน้องมิ่ง กลับแล้วค่ะพี่น้อง มารอขีดวัคซีนนะคะ ลงแล้วลงแล้วจ้า หลายเชือกนะคะ ยืนบ่อยู่ หาแนวกิน อยากหาแนวกินติ เนี่ยมาถูต้นไม้ถา ดีจ้า บ่ถึงคิวง่ายดอก ไปหากินหญ้าทั้งพุ่นก็ได้พุ่น
รอไปถูต้นไม้ครับ
เออถูต้นไม้ถาก็ได้ หลายเชือกนะคะ มารอคิวคุณหมอ ฉีดวัคซีนประจำเดือน โอ้ย คันแท้เนาะ อาบน้ำใหม่ๆก็ต้องได้ถู คันแท้เนาะคันแท้เนาะอีหล่ะ เออ ขัดผิวจักหน่อย เออ หนังขาดแท้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย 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 เป็นจะได้ให้คุณหมอเบิ่งให้น้ำแน่ แห้งบ่เอายาอีกบ่ บ่ถ้าท่าแห้งท่าแห้งอันนี้เนาะ ถ้าหยุดไปเบิ่งก่อนเดือนหน้าจังว่ากันใหม่ โอ้ยมาคั่นแต่นอ เออเอา เออสร้าง เล่นไป พ่ออยู่ <laughs> มวนคัก ท้องไอ้ท้องท้องท้องอย่าไปอยู่ทางหน้าช้างง่าเพิ่นเด้อนั่น มามา เบิงเบิงพี่น้องมวนกรุบเลย คันคัน <laughs> ขนาดหน่อยสิหักได้ล่ะ ท้อง ท้องก่อนท้องก่อน องคลักอุ้ม โอ้ย เอา มันโอกโลกแล้วเท่านี้ โอ้ม เอฟเฟกต์แล้วพี่น้องเอ้ย ขณะที่รอคุณหมอนะคะ เอ้ยอาการเด็กหน่อย ห่าวตีเนาะเพิ่นสิได้ขีดตูด ไปใส่ เอาต้นไม้ เต้ ฮะ <laughs> อยากได้ต้นไม้ เอาต้นไม้เอาต้นไม้ มีหลายต้นให้เลือก โอ้ยคันเด้นอ คันคัน <laughs> เลือกต้นแล้วทีนี้เอาไปทั่วแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ม่วนแฮงพี่น้องเอ้ย ม่วนหลาย ม่วนคักเลย เฮ้ย เอ้ยยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ เอาแล้ว <laughs> ต้นนั่นแล้วก็ใส่ต้นนี้ เอ้า ขึ้นเบิ่ง ขึ้นเบิ่ง ขึ้นต้นสำสาเบิ่ง เลือกเอา สิเอาต้นใด สองต้น สามต้น ขณะที่รอคุณหมอนะคะ ลูกสาวหล่า บ่ฮู้หม่องอยู่ เออ เดยาวๆ เบิ่งสิได้กินบ่ เพื่อนๆ ก็เริ่มทยอยกลับแล้ว อุ้มสงสัยจะเป็นคิวสุดท้ายค่ะ อุ้มเชือกสุดท้ายมาหลัง เป็นหยัง โอ้ ขนายหน่อยสิหักได้ พุ่น โอ้ย คันเด้นอ คัน ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ